ครม.เคาะลดเงินสมทบประกันสังคมอีก 6 เดือน เริ่ม 1 กุมภาพันธ์ ถึง 31 กรกฎาคม 65 นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 1 กุมภาพันธ์ โดยได้ระบุว่า ครม.เห็นชอบขยายระยะเวลาการลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ต้องจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคม เป็นระยะเวลา 6 เดือน เริ่มตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ถึง 31 กรกฎาคม 65 โดยมีอัตราส่งเงินสมทบภายหลังปรับลดทั้ง 3 ทางเลือกตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ ซึ่งได้แก่ทางเลือกที่ 1 ลดเงินสมทบเหลือ 42 บาท จากเดิม 70 บาท โดยได้ประโยชน์ทดแทนใน 3 กรณี คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ และไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ทางเลือกที่ 2 ลดเงินสมทบเหลือ 60 บาท จากเดิม 100 บาท โดยได้ประโยชน์ทดแทนใน 4 กรณี คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ไม่มีชีวิตอยู่ และชราภาพทางเลือกที่ 3 ลดเงินสมทบเหลือ 180 บาท จากเดิม 300 บาท โดยได้ประโยชน์ทดแทนใน 5 กรณี คือประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ไม่มีชีวิตอยู่ ชราภาพ และสงเคราะห์ลูก นางสาวรัชดากล่าวด้วยว่า แม้การลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 เป็นระยะเวลา 6 เดือน จะทำให้กองทุนประกันสังคมได้รับเงินสมทบลดลง แต่กองทุนประกันสังคมยังคงมีเงินสมทบเพียงพอสำหรับรายจ่ายประโยชน์ทดแทนให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 40 และไม่ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์กองทุนในระยะยาว อีกทั้งการปรับลดเงินสมทบดังกล่าว จะช่วยให้ผู้ประกันตนมีกำลังซื้อมากขึ้น อันจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและลดผลกระทบทางเศรษฐกิจในช่วงโควิด -19 อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว .com